สวัสดีค่ะ จากเหมียวศรี in Berlin นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Q&A หรือ Question and Answer นะคะ ถ้าเป็นภาษาดอยก็คือ Fragen&Antwort นะคะ ไม่แน่ใจว่าพูดถูกไหม ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวเองนะคะ พี่เหมียวศรี ชื่อ พี่แมวหรือพี่เหมียวนะคะ ก็คือตอนแรกชื่อช่องก็จะเป็น คือเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วค่ะศศิการ Channel ชื่อจริงนะคะ ก็มาเป็นเหมียว YouTube ค่ะ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น เหมียวศรี ก็ต่อท้ายด้วย in Berlin นะคะ ก็ เดี๋ยวแนะนำตัว ก็แต่งงานกับสามีคนเยอรมันนะคะ มาอยู่ที่เยอรมันได้เข้าปีที่ 5 แล้วค่ะ เริ่มทำ YouTube ได้ประมาณ ครึ่งปีนะคะ 6 เดือนแล้วค่ะ ก็มีผู้ติดตาม ก็ประมาณ 1,000 กว่าแล้วค่ะ ก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีเวลา ค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันหยุดตรงกับวันหยุดก็เลยมีเวลาพักผ่อนมานั่งคุยกันนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ คนไกลบ้านเนาะ อยู่เมืองอินซีเล็ก ช่วงนี้ ที่เยอรมันนะคะ อากาศ ช่วง หน้าร้อนของที่เนี่ยค่ะ ก็ ประมาณ 25 ไม่ใช่สิ ประมาณ 20 ถึง 25 หรือบางวันถ้าร้อนหน่อยก็เกือบ 30 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ถือว่ากำลังดีค่ะ พี่เหมียวศรีก็ขอเป็นกำลังใจให้ ยูทูบเบอร์ที่กำลังเริ่มต้นทำนะคะ ก็ขอให้ ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนพี่เหมียวศรีเนี่ยค่ะ ก็คือ ว่างก็ทำ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ชอบแบบไหน ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุก ทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ที่คอยติดตามค่ะ เรียก FC ไหมอะ เราไม่ค่อยได้คุยกันเนาะ เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็พูดจะสำเนียงยันๆนะคะ แต่เพื่อนๆก็จะเข้าใจนะคะ ว่า บุคลิกเราเป็นแบบนี้ค่ะ ช้าๆเนิบๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู บริเวณดอกไม้สวยๆที่เราปลูกเองเนาะ แล้วก็ต้นผักเนี่ยค่ะ สักครู่ค่ะ ถ่ายภาพท้องฟ้า ตอน 3 ทุ่มนะคะ เหมียวศรี ช่วงนี้นะคะ หน้าเชอร์รี่ค่ะ กินเชอร์รี่กันค่ะ ชอบมากเลย หวาน